อนุญาตเรียนตอบ ในประเด็นของพลเอกเลิศรัตน์สักครู่นะคะในส่วนของมูลค่าของหุ้นกู้ที่มีปัญหานะคะที่ท่านพลเอกเลิศรัตน์พูดถึงนะคะคือนอกเหนือจากการบินไทยนะคะที่มูลค่าก็จะนิ่งอยู่ที่ประมาณ เกือบ 70,000 ล้านนะคะเพราะว่าอยู่ในระหว่างของการฟื้นฟูกิจการนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีการชำระ ดอกเบี้ยอะไรในระหว่างนี้แต่ว่าในส่วนของหุ้นกู้ที่เหลือที่เมื่อสักครู่เรียนว่าอยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านนะคะจริงๆมูลค่าเนี่ยมันก็จะแกว่งอยู่ที่ประมาณ 18,000 ถึง 20,000 ล้านนะคะคือหุ้นกู้ที่มีการยืดชำระออกไปนะคะวันยืดชำระวันครบกำหนดออกไปนะคะเนื่องจากว่าเจอผลกระทบจากโควิดซึ่งในส่วนนี้เราก็เห็นว่ามูลค่าตรงนี้ไม่ได้อาจจะไม่ได้นิ่งเนื่องจากว่าบริษัทที่ประกอบธุรกิจ โดยสุจริตนะคะพอสถานการณ์คลี่คลายดีขึ้นนะคะหลายแห่งกลับมาดำเนินการได้เขาก็มีการจ่ายคืนนะคะจ่ายเงินจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็จ่ายคืนเงินต้นให้กับผู้ถือหุ้นกู้ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมูลค่าเนี่ยมันก็ในระหว่างทางเนี่ยมันก็อาจจะลดลงนะคะอาจจะไม่ถึง 20,000 ล้านอาจจะประมาณ 18,000 ล้านเราเห็นหลายๆบริษัทอย่างเช่นบริษัทเดินเรือนะคะที่ช่วงโควิดเดินเรือไม่ได้แต่พอหลังโควิดนะคะสามารถที่จะกลับมาเดินเรือได้ใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมดปัญหาจ่ายคืนหนี้หุ้นกู้ก้อนนี้ได้หมดทั้งก้อนหรือสายการบินต้นทุนต่ำบางแห่ง นะคะก็กลับมามีกระแสเงินสดในการจ่ายคืนดอกเบี้ยแล้วก็คืนเงินต้นที่เดิมเคยยืดอายุออกไปได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เห็นว่า มูลค่าตรงนี้ที่เราพูดถึงนะคะ ถึงแม้เราจะเป็นห่วงก็ตามแต่อย่างน้อยเนี่ยมูลค่าเนี่ยมันคิดเป็นทั้งหมดเนี่ยก็ 20,000 ล้านเนี่ยก็คิดเป็นแค่ประมาณไม่ถึง 0.5% ของมูลค่าหุ้นกู้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้กระทบกับความเชื่อมั่นของนักลงทุนมากนักนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ESG Bond นะคะในของตราสารหนี้ภาครัฐเองเนี่ยต้องเรียนว่าทางกระทรวงการคลังเองเนี่ยก็มีคอมมิชเมนต์นะคะในการที่จะเสนอขายตราสารหนี้ที่นำเงินไปลงทุนในโครงการที่เกี่ยวข้องกับ Green แล้วก็โซเชียลอย่างเรื่องของการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยมูลค่าของ ESG Bond ของที่กระทรวงการคลังออกนะคะปัจจุบันก็มีมูลค่าสูงถึงประมาณ 3.3 แสนล้านบาทแล้วนะคะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนในการลงทุนในบอนด์รุ่นนี้นะคะแต่ว่าจะเป็นสถาบันที่เป็นคนซื้อเป็นหลักนะคะแต่ในอนาคตก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ประชาชนจะได้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของกระแสการลงทุนเพื่อความยั่งยืนเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะอย่างที่ท่านวุฒิสภาได้กรุณาให้ความเห็นและข้อเสนอแนะนะคะในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการให้ความรู้กับประชาชนนะคะอันนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยทางกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานกลต.นะคะแล้วก็รวมถึงคณะอนุกรรมาธิการด้วยนะคะ ก็ได้ เล็งเห็นในส่วนของการให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน แก่นักลงทุนนะคะ ก็จะผ่านสื่อสารต่างๆออกไปอย่างต่อเนื่องนะคะ และเราก็หวังว่าพัฒนาการก็คงจะเป็นไปตามลำดับนะคะ แต่ว่าแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ เทคโนโลยีที่เราจะสามารถเข้ามาใช้ในเรื่องของการกระจายความรู้ความเข้าใจให้กับนักลงทุนนะคะต่อไปได้มากขึ้น เพราะเราได้เห็นแล้วอย่างในเรื่องของหุ้นกู้ดิจิทัลนะคะ ตอนนี้ทำให้อายุของผู้ที่ซื้อตราสารหนี้นะคะ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยอายุของคนซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะ ที่เป็นรายย่อยนะคะ เฉลี่ยนี่คือ 60 ปีขึ้นไป แต่ว่าจากการที่เราเริ่มเห็นมี ตราสารหนี้ดิจิทัลเข้ามาผ่านเป๋าตังอายุของคนซื้อนะคะ ที่เขาจะคุ้นเคยกับการใช้ mobile ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว อายุของคนลงทุนเริ่มลดลงนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนึงที่เราได้เห็นพัฒนาการ แล้วก็แต่แน่นอนค่ะก็คงควบคู่ไปกับเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจด้วยว่าเมื่อสักครู่ที่พูดถึงว่าทำไมลงทุนในตราสารหนี้ แล้วราคามันแกว่งได้ ซื้อกองทุนทำไมมันขาดทุนได้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนกันว่าระหว่างการซื้อกองทุนรวมนะคะที่ลงทุนในตราสารหนี้ ซึ่งจะต้องมีการบันทึกมูลค่ายุติธรรมตามราคาตลาดเป็นรายวันเนี่ยค่ะราคาตลาดแกว่งได้นะคะเพราะฉะนั้นในภาวะที่ดอกเบี้ยขาขึ้น ราคาตลาดของตราสารหนี้ก็เลยลดลงนะคะเราเลยเริ่มเห็นมูลค่าของมูลค่าหน่วยลงทุนเนี่ย ลดลงจากตอนที่เราซื้อได้ แต่ในขณะเดียวกันคนที่ซื้อหุ้นกู้โดยตรง เขาไม่ต้อง mark to market เขาไม่ต้องบันทึกมูลค่ายุติธรรมตามราคาตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อครบกำหนดอายุก็ได้รับเงินคืนตามมูลค่าหน้าตั๋วเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าจะไม่มีการแกว่งระหว่างทาง อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่าง แล้วก็เป็นสิ่งที่ทางผู้ที่เกี่ยวข้องก็เห็นร่วมกันค่ะว่าควรจะต้องมีการทำความรู้ความเข้าใจให้แพร่หลายไปยังนักลงทุนให้มากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับมีท่านใดยังติดใจ ที่คณะกรรมาธิการได้ตอบชี้แจงไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับ
ขออนุญาตครับ
ครับเชิญครับท่านพลเอกเลิศรัตน์ผมอาจจะไป กระทบถึงท่านมั้งครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับกับผมพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช ก็ไหนๆท่านมาแล้วอยากจะเรียนถามท่านเป็นข้อมูลและความรู้ ท่านรอง กรรมการผู้จัดการนะฮะสมาคมตราสารหนี้ไอ้ perpetual bond เนี่ย มันเหมาะสำหรับการลงทุนไหมแล้วมัน มีข้อดีข้อเสียอย่างไรครับต่อสภาพตลาด ตราสารหนี้ของประเทศไทยครับขอบพระคุณนะ
ชี้แจงนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับ perpetual bond นะคะซึ่งภาษาไทยบางแห่งก็จะเรียกว่าหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์ก็คือตราสารหนี้ที่ไม่มีกำหนดอายุ ปกติแล้วเวลาออกหุ้นกู้หรือพันธบัตรจะกำหนดอายุใช่ไหมคะเช่น3ปีหรือ5ปีก็จะได้รับคืนเงินต้น แต่กรณีของ perpetual bond นะคะมันเป็นตราสารประเภทหนึ่ง ซึ่งบางแห่งอาจจะเรียกว่าตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุน กึ่งทุนคือยังไงคือมันจะคล้ายๆกับหุ้นตรงที่ว่าหุ้นก็ไม่มีอายุเหมือนกัน นะคะตราบใดที่บริษัท ยังประกอบกิจการได้ยังไม่เจ๊งเราก็มีโอกาสได้เงินปันผลไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น perpetual bond ที่ว่าเนี่ยก็คือมันมีหลักส่วนนี้ค่ะที่คล้ายกับหุ้นคือหมายความว่าตราบใดที่บริษัทยังประกอบกิจการได้ตราสารหนี้นี้ก็ยังจ่ายดอกเบี้ยซึ่งสูงๆเนี่ยนะคะ 5 6% 7% จ่ายไปได้เรื่อยๆตราบใดที่บริษัทยังไม่เจ๊งนะคะก็จะมีเงื่อนไขอันนี้ที่คล้ายๆกับหุ้นบางครั้งเราเลยเรียกว่าตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุน แต่ว่าถ้าถามถึงความเสี่ยงแน่นอนถ้าเทียบกับตราสารหนี้ปกตินะคะคือบริษัทเดียวกันเนี่ยสามารถออกได้ทั้งตราสารหนี้แบบปกติกับตราสารหนี้ที่เราเรียกว่า perpetual bond ถ้าเป็นตราสารหนี้ปกติเนี่ยเป็นตราสารหนี้ที่มี สิทธิ์ในการรับชำระคืนเทียบเท่ากับเจ้าหนี้สามัญทั่วไปก็คือไม่ด้อยสิทธิ์แต่ถ้าเป็น perpetual bond เนี่ยค่ะอันนี้เป็นตราสารหนี้ด้อยสิทธิ์หมายความว่าถ้าเราซื้ออันนี้ความเสี่ยงที่มากขึ้นก็คือเราเป็นเจ้าหนี้ด้อยสิทธิ์ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทบริษัทมีปัญหาแปลว่าลำดับในการได้รับชำระคืนหนี้หลังจากที่ขายทรัพย์สินของบริษัททอดตลาดแล้วอะค่ะสิทธิ์ของเราจะอยู่หลังเจ้าหนี้สามัญอยู่หลังเจ้าหนี้สามัญทั่วไปของบริษัทแล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขอย่างอื่นเช่น สามารถที่จะเลื่อนชำระดอกเบี้ยได้อย่างเช่น 6% 7% เนี่ยแต่ถ้าบริษัทจะไม่จ่ายแล้วก็เลื่อนไปทบเป็นครั้งหน้าก็สามารถทำได้โดยไม่ได้ผิดเงื่อนไขของตราสารหนี้นี้เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงเรื่องความเสี่ยงก็จะต้องเรียนว่ามีความเสี่ยงสูงกว่าตราสารหนี้ทั่วไปค่ะ คนที่จะเลือกลงทุนตราสารหนี้ประเภทนี้ก็ควรจะต้องเข้าใจความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าผู้ออกสามารถเลื่อนชำระดอกเบี้ยได้ถ้าผู้ออกมีปัญหาตัวนี้ ลำดับในการได้รับชำระคืนหนี้จะอยู่หลังเจ้าหนี้สามัญ นะคะแล้วก็มี call option หมายความว่าผู้ออกเรียกไถ่ถอนก่อนกำหนดได้โดยทั่วไปเนี่ยค่ะผู้ออกจะมีสิทธิ์ไถ่ถอนก่อนกำหนดที่ปีที่5หมายความว่าที่เราหวังว่าจะได้ 7% ไปเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นไปได้ที่ผู้ออกอาจจะ หลังปีที่5แล้วเขาออกใหม่เขาจ่ายแค่ 3% เขาก็จะ เรียกไถ่ถอนก่อนกำหนดนะคะหรือในกรณีที่คนอยากจะให้เรียกไถ่ถอนก่อนกำหนดเหลือเกินว่า5ปีหวังว่าจะได้เงินคืนเขาก็อาจจะไม่ใช้สิทธิ์นี้ก็ได้ก็คือแปลว่าเราก็ต้องถือต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าความเสี่ยงนี้ค่ะสูงกว่าตราสารหนี้ทั่วไปในแง่ของอันดับเครดิตก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าอันดับเครดิตจะต่ำกว่าอันดับเครดิตของตราสารหนี้ทั่วไปอยู่อย่างน้อย2ระดับในกรณีที่ผู้ออกเดียวกันนะคะถ้าออกตราสารหนี้ปกตินะคะสมมุติว่าได้ A ได้ 1A ถ้าเป็นตัว perpetual bond ลำดับจะลดลงมา2ขั้นนะคะก็จะเหลือแค่เป็น triple B บวกเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคนลงทุนนะคะก็ต้องเข้าใจว่าเข้าใจความเสี่ยงของตราสารหนี้ประเภทนี้ถ่องแท้ไหมโดยเฉพาะถ้าผู้ออกเป็นบริษัทคือถ้าเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่มีชื่อเสียงดีๆโอกาสที่เขาจะไม่ไถ่ถอนก่อนกำหนดน่าจะน้อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไถ่ถอนไม่ได้นะคะ แล้วก็บริษัทที่เขาจะเลื่อนชำระดอกเบี้ยเนี่ยค่ะเราก็ต้องดูว่ามันมีโอกาสไหมถ้าบริษัทที่เป็นขนาดใหญ่มีชื่อเสียงดีๆการเลื่อนชำระดอกเบี้ยออกไปซึ่งทำได้เนี่ย แต่เขาจะห้ามจ่ายเงินปันผลของหุ้นสามัญด้วย นะคะอันนั้นก็เป็นข้อกำหนดที่ติดตามมาด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องวิเคราะห์ก็ต้องสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าถ้าเป็นบริษัทนี้ออกเขามีแนวโน้มที่จะทำแบบนั้นไหมแปลว่าเจ้าของบริษัทก็จะไม่ได้เงินปันผลด้วยถ้าเขาเลื่อนจ่ายดอกเบี้ย ค่ะอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจของนักลงทุนซึ่งโดยทั่วไปอะค่ะ ต้องสื่อสารให้นักลงทุนทราบอาจจะไม่เหมาะกับนักลงทุนรายย่อยทั่วไปค่ะขอบคุณค่ะ